สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดใน Facebook นะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า KM-social นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ KM-social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายเพิ่มรีเพิ่มรีวิวนะคะและบริการ อีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook IG TikTok YouTube Twitter Telegram สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ ลองเลือกมาใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้เช่นกันนะคะ แต่เพื่อนท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันมาแล้วกดเข้าไปได้เลยนะคะ กดกันตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หมวดคำสั่งซื้อใหม่มีอยู่ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดของ Facebook นะคะ เป็นตัวมาใหม่ตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการนะคะขอเลือกเป็น 15 นาทีนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะคัดลอกกันมาเลยค่ะ ยอดเก่าอยู่ที่ประมาณ 21 นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะ ยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ตัวคำสั่งซื้อไม่ได้ขึ้นให้เช่นกันนะคะ ต้องเป็นสาธารณะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่ไป 50 นะคะ ใส่ไป 30 พอ ในราคา 1 บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะและณตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์เนี่ยค่ะส่งตั๋วส่งติดต่อแอดมินได้เลยนะคะสถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่ 2 ช่องทางนะคะ สแกน QR Code ทุกธนาคารคริปโต สามารถสั่งจ่ายไปได้เลยนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการนะคะ และทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อกันตรงนี้เลยค่ะ แนะนำเพิ่มตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาในการที่เรานะคะมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ว่ายอดของ หรือยังนะคะคนดู นะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในบริการของเว็บไซต์ของเราสามารถที่เว็บไซต์ตรงนี้ด้านล่างได้เลย เพื่อนๆท่านใดต้องการความสามารถสิ่งของธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการสร้างข้อความในช่องในเว็บไซต์ตรงนี้เป็นตัวช่วยของเพื่อนด้วยนะคะ ขึ้นกันมาแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมยอดขึ้นมา 40 คน ขึ้นมา 20 คนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรับชม